สวัสดีค่ะ เราเป็นคนชอบทานเค้กที่ไม่มีหน้านะคะ พอมาอยู่ยุโรปเนี่ยก็จะมีเค้กอยู่ตัวหนึ่ง นั่นก็คือมามัวเค้ก หรือที่บ้านเราเรียกว่าเค้กลายหินอ่อนหรือ marble cake นะคะ ตอนทำงานอยู่ร้านขนมปังนะคะ ทานเกือบทุกวันเลยค่ะ ชอบมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้ทำเองสักทีค่ะ เพราะว่าทำแล้วก็ทานคนเดียวทานไม่หมดค่ะ คุณสามีชอบทาน วันนี้เราก็เลยจะทำสูตรเล็กๆนะคะ วิธีทำง่ายๆ แถมอร่อยต่างหากค่ะ มาค่ะ มาทำมัฟฟินหน้าลายหินอ่อนกันค่ะ ส่วนผสมนะคะประกอบด้วย แป้งสาลีเอนกประสงค์ 70 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ น้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันดอกทานตะวัน 40 กรัมค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลวานิลา 1 ซองค่ะ ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ
ไข่ 2 ฟองค่ะ
แล้วก็จะมีผงโกโก้สำหรับแต่งหน้านิดหน่อยค่ะ
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยค่ะ นำถ้วยกระดาษใส่พิมพ์เตรียมไว้นะคะ ผสมแป้งนะคะ ใส่แป้ง ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลวานิลาลงไปแล้วไม่มีวานิลาน้ำนะคะ เราใส่น้ำตาลวานิลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน พักไว้ค่ะ นำไข่ใส่น้ำตาลค่ะ
ตีไข่กับน้ำตาลด้วยความเร็วสูงนะคะ ตีประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้ส่วนผสมข้นเหมือนนมข้นหวานเลยนะคะ
ส่วนผสมที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้นเหมือนนมข้นหวานนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะคะ คนพอเข้ากันค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันนะคะ เราจะตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ ร่อนแป้งกับผงฟู น้ำตาลวานิลาลงไปนะคะ
ใช้พายตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ
แบ่งส่วนผสมออกมาไว้สำหรับแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่โกโก้ลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าส่วนผสมข้นไปนะคะ เติมน้ำได้นิดหน่อยค่ะ ตักใส่ถุงแกงนะคะ อุ่นเตาอบนะคะ ไฟ 170 องศา ไฟล่างไฟบน เปิดพัดลมก็ได้นะคะ หรือไม่เปิดก็ได้ ตักส่วนผสมใส่ถ้วยนะคะ 3 ใน 4 ถ้วยค่ะ ช็อกโกแลตที่เราจะแต่งหน้านะคะ พอตักใส่ถุงแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็บีบ ให้มันลงไปตรงที่มุมแหลมๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้บีบได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัด ตรงปลายค่ะ ตัดนิดเดียวนะคะ
หยอดลงบนหน้าขนมค่ะ
ใช้ไม้จิ้มฟัน ลากวนๆค่ะ นำเข้าอบนะคะ ไฟ 170 องศา 15-18 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วนะคะนำมากระแทกพิมพ์2ทีค่ะ นำออกวางบนตะแกรงพักไว้ให้เย็นนะคะ มัฟฟินหน้าลายหินอ่อนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทำไว้เป็นของว่างยามบ่าย ทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟ หรือจะทำไว้ให้ลูกๆทานตอนกลับมาจากโรงเรียน ทำไม่ยากเห็นไหมคะ เครื่องเขาก็นิดเดียวค่ะ เสร็จได้ภายในพริบตา ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ